สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับพี่หมอมาคุยเรื่องมาตรา 39/1 เนื้อเน้นๆนะครับ เป็นมาตราใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นมาตราที่เกิดขึ้น ด้วยนะครับความ หวังและก็ความประสงค์ของผู้ประกันตนนะครับ ที่สำนักงานประกันสังคมเนี่ย พยายามช่วยแล้วก็รับทราบนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนที่ จะรับเงินในรูปแบบของบำนาญชราภาพนะครับ จะต้องทำยังไงฮะอายุ 55 แล้วก็ต้องสิ้นสภาพนะครับ สิ้นสภาพก็คือต้องพ้นสภาพหรือลาออกจากความเป็นผู้ประกันตน เมื่อลาออกแล้วเป็นไงฮะ ผู้ที่รับบำนาญก็จะไม่ได้สิทธิ์อะไรเลยนะครับ ยกเว้นเงินชราภาพ เสียชีวิตไปนะครับ แต่ก่อนเคยได้แค่ 10 เดือนนะครับ ปัจจุบันได้รับสูงสุด 60 เดือนสำหรับทายาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเลือกทางรอดหนึ่งนะครับ ของคนที่อยากจะรับบำนาญชราภาพด้วย พร้อมกับได้รับสิทธิ์รักษาพยาบาลและอีก 2 สิทธิ์นะครับ คือทุพพลภาพกับเสียชีวิตนะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าผู้ที่รับบำนาญนะครับ เกิดทุพพลภาพคุณก็จะได้ 2 สิทธิ์ถูกไหมฮะ ได้ทั้งสิทธิ์ชราภาพด้วยแล้วก็ทุพพลภาพด้วยหรือเปล่าครับ หรือว่าสิทธิ์จะไม่ซ้ำซ้อนแต่ต้องมารอดูกันนะครับว่า มาตรา 39/1 เนี่ยสำหรับสิทธิทุพพลภาพเนี่ยเขาจะรับได้ซ้ำไหมนะครับ ว่ารับได้ทั้งตัวชราภาพนะครับ สมมติชราภาพนะครับ รับอยู่ 32% สูงสุดตอนนี้ 48,000 ถูกไหมฮะ แล้วไปรับตัว ทุพพลภาพนะครับ สมมติทุพพลภาพมาตรา 39 ให้เท่าไหร่ฮะ 70% ของ 4,800 เยอะกว่าไหมฮะ อันนี้ต้องดูนะครับ หรือว่าจะให้ทั้งคู่เลยนะครับ ถ้าให้ทั้งคู่ถือเป็นฐานความกรุณาของตัว ถือว่าเป็นกรุณามากๆนะครับของตัว สิทธิประโยชน์ตรงนี้นะครับ สรุปอีกทีหนึ่งสำหรับคนมาตรา 39/1 นะครับ คืออะไร ก็คือเขาให้นะครับผู้ที่รับบำนาญชราภาพอยู่นะครับสมัครมาตรานี้เพื่อรับ 3 สิทธิ์นะครับ คือสิทธิ์เจ็บป่วย นะครับ จากโรคจากอุบัติเหตุรักษาได้หมดนะครับ 2 คือ สิทธิทุพพลภาพนะครับ 3 คือการเสียชีวิตนะครับ เพิ่ม 3 สิทธิ์สำหรับคนที่รับบำนาญชราภาพอยู่ เป็นอะไรที่มาตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ ต้องการรับเงินชราภาพบวกกับ รับเงินบำนาญชราภาพบวกกับ ตัวการรักษาพยาบาลนะครับ เพราะหลายๆคนไม่ยอมรับชราภาพนะครับ เพราะ ต้องการสิทธิ์ตรงนี้อยู่นะครับก็เลยไปสมัครมาตรา39แต่ตรงนี้จะเป็นจุดด้อยเพราะว่าคนมาตรา39นะครับที่เคยอยู่มาตรา33มาเกิน15ปีแล้วมาต่อมาตรา39เกิน5ปีเงินคุณจะหายไปเกือบ4เท่ากว่าๆนะครับก็ต้องดูฮะว่าจะเป็นยังไงแต่อันนี้ต้องเป็นประโยชน์แน่ๆนะครับเป็นประโยชน์จริงๆ กับคนที่ จะรับบำนาญชราภาพในปี 2566 นั่นเองนะครับหวังว่าคนที่เข้ามาแล้ว ถือว่าโชคดีนะครับที่คุณจะมีสิทธิ์ที่จะเลือก ที่จะสมัครมาตรา 39/1 ได้พร้อมกับรับเงิน บำนาญชราภาพนะครับเอ๊ะทำไมถึงไม่พูดถึงบำเหน็จเลยเพราะว่าคนมาตรา 33 ที่รับบำเหน็จนะครับ สามารถที่จะสมัครมาตรา 39 ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ในอดีตนะครับคนที่ส่งมาไม่ถึง 18หรือไม่ใช่ถึง180งวดหรือ15ปีนะครับเมื่อออกจากมาตรา 33 คุณต่อมาตรา 39 ได้เลยเพื่อรับสิทธิ์5สิทธิ์ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ขอให้คนที่อยู่ก็ลองตัดสินใจดูครับว่าจะสมัครหรือไม่สมัครเขาไม่ได้บังคับนะครับสวัสดีครับ